ครับกราบนมัสการครับปู่
ครับนมัสการครับ
ก็เจริญพรจ้ะ
ครับ ครับครับผมนมัสการปู่นะครับ
โอ้งวดที่แล้วได้
แปด
ลอตเตอรี่หลายใบบ่ปู่
แปด ได้คู่เดียวได้ชุดเดียวเขาหาซื้อก็บ่ได้
อืม
เท่าใด
89
เท่าใดปู่
89
89ฝันบ่ค่ะ
ฝัน วันนี้กับฝันต้องหวน
ฝันต่องวดแล้วครับปู่
งวดที่แล้วบ่ได้ตามเนาะ
ฝันต้องหวนขึ้นกับฝันมันใกล้
ใกล้ใกล้จะบวงสรวงเลยใช่ไหมครับปู่
ใกล้จะบวงสรวงแล้ววันที่24 กุมภา
มันบวงสรวงนี่สามโตแม่นตลอด
24 กุมภา
แมน3ตัวตรงเลย
ถ้าบวงสรวงนี่ส่วนมากจะแตกสามตัวเลยนะครับปู่
3ตัว
ก็มี FC ขอมาอยู่นะฮะ
ถ้าใครมีบุญวาสนาบารมีถึงก็ได้
ครับเดือนกุมภาแหละครับปู่
เดือนกุมภา วันที่ 24
ใกล้แล้ว
โอ้
24 กุมภา เดือน
24กุมภา
24 กุมภาของทุกปี
บวงสรวง ครับ เลขจะแตกสามตัวตลอดใช่ไหมครับปู่
3 ตัวตรงเลยใครมาก็ได้บารมีถึง
อืม ครับ
เป็นพิธีไหว้ครูบ่จ้า
ไหวคู่ปีนี้ควบเสียงพ่อควบเสียงลูกศิษย์ลูกหาว่าได้ควบหลายปีแล้ว
อืมครอบครูครอบเศียร
โอ้ครอบเสียงด้วยนะคะ
ควบเสียงครูลูกศิษย์ลูกหา เปิดบารมีให้ลูกศิษย์ลูกหา
ที่จะมาก็มาได้แล้วค่ะ
ร่วมบุญร่วมอานิสงส์นำกัน
ครับ ทีนี้ปู่ฝันว่าอะไรครับต่องวด
ฝันต่องวดฝันว่าโยมเขาเอาหัวหมูมาถวายให้3หัว ถือมาคนละหัวละหัวผู้ชาย3คน
อืม
แต่2 คนมาก่อนอีกคนหนึ่งมาช้า
ผู้ชาย อืม
และอีกคนหนึ่งว่า เอ้า หัวหมูมันทำไมมีหน่อยเดียว ตัดคอมันออก เอาแต่เอาหัวกับหูมาให้
หัวหมูสามหัวแหละครับปู่
แล้วก็ 3หัว
หัวหมูสามหัว
แล้วตีก็ตี53 ไม่ตีมาก
ห้าสาม
<laughs> ตี ง่ายๆ53 35
หัวหมู หัวเป็นหาบ่ค่ะปู่
หัวห้าหัวสาม
หัวหาหัวสาม
สามหัวเด้ 53 35
หัวห้าหัวสาม
เมื่อคืนก็ปู่มาย้ำอีก
ครับ
แล้วบอกว่าเรียกบอกเลขล่าง53
อืม ปู่มาย้ำมาเข้าฝันอีกบ่ค่ะเพิ่นมาจั่งใดค่ะ
แม่นเขาฟัง เป็นปู่ผู้ชาย
มาเขียนให้เลยบ่ค่ะ
เมื่อเขียนบอกว่า53เด้อกันล่าง
สั้นๆง่ายๆเลย
แมน มันเลขบนมาสั่น บนตัวนี้เด้อสั่นมันนี่ เขียนให้353เอ้ามันคือ
353
เขากับเลขบนเลขล่างคือเขาคือเลขตัวเดียวกันเนาะ
อืมครับ
เขียนให้เรานำหาเลข3ตัววันนี้มันบ่เห็น จะผู้ใดเอาไปเอาเถอะไปเอามา แต่คิดว่าผู้ใดเลขโผล่ขึ้นมา353อีก เอาเห็นเราตัวนี้ว่าซั่นวานหายไปแต่ ตัวบางไง
โอ้หลายคักแท้
อืมครับ ตรงกัน
353เลยครับปู่
แม่น
ตรงกันกับความฝันที่ปู่ฝันด้วย <laughs> ครับ
แม่น ตรงที่ฝันตองหวดฝันแล้วเขาโยมเอาหัวหมูมาถวายให้3หัว
353เนาะ ครับ 35เลขดัง
แล้วก็ซื้อ
ตัวนี้
ลอตเตอรี่ไว้แล้วหรอวะ
อืมครับ งวดก่อนปู่ได้ลอตเตอรี่คู่หนึ่งใช่ไหมครับ
ได้คู่เดียวหาซื้อก็ไม่ได้มันไม่มี
อืม89
89
ครับ
วันนี้ก็ฝันว่าโยม
งวดที่แล้วเพิ่นก็มาเขียนให้89 จังซี่บ่ค่ะ
ฝัน บ่ฝันแล้วก็ตีเอา
อืมฝันว่าจั่งใดคะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วฝัน ที่ไรล่ะ ฝันเห็น พระผู้เฒ่าองค์หนึ่งรูปหนึ่ง ย่างไปมันไปบิณฑบาตนั่น บัดนี้มีฝันมีโยมผู้เฒ่าผู้หนึ่งย่างมาหาก็เลยเอาขอปัจจัยนำพระ
อืมครับ
ขอปัจจัยแนวว่าซั่นพระผู้เฒ่า โยมขอเจ้าบาทว่าซั่นขอ8 บาท
อืม
เอาก็8 9ด้วยนี่เห็นหรอ
อืม
ครับ
<laughs> ขึ้นหูเมียขึ้นมา
อืมครับ
พระผู้เฒ่าก็น้ำเก้าเนาะ
งวดนี้ก็คือ353
แม่นหาสาม
ใช่ไหมครับปู่ หัวหมู
หัวหมูสามหัวบ่ตียากบ่ตีหลายตี <laughs> ตีง่ายๆหาสามสามหาแล้วนะ
อ๋อ
แล้วผู้ชายก็มาสามคนด้วย
บ่ใช่สามคน
ครับ ชายสามคน
ตีหาสามสามหานั่น แตะกอนพุ่นกับฝันทั้งที่ละฝันว่าโยมเอาหัวหมูมาถวายให้หัวหนึ่ง กตี5005
ครับ
อืมครับ
นี่ก็ออกช่วงนั้นมันออกอย่างออก50บ่คือ05แต่ว่านี่มันหมูหัวหมูสามหัว
แล้วทีนี้ เขาก็มาย้ำอีกแล้วครับปู่
มาย้ำเมื่อคืนนี้ก็ย้ำอีกเป็นผู้ชายคนแก่
อืม
บอกให้ซื้อเลขตัวนี้เขียนเลขให้ตัวไหน ช่างกระจกมาติดกระจกประตูให้
โอ้ปู่ก็กำลังสร้าง กุฏินะปู่เนาะ
สร้างกระจก
เหลืออะไรบ้างครับปู่ครับตอนนี้
เหลือกระจกกับ
ประตู
ปูกระเบื้อง
อืม
ด้านหน้ายังไม่เสร็จแล้วก็ฝ้า
ครับ ก็เป็น นิมิตฝันนะปู่เนาะนิมิตฝันเดี๋ยวเรา จะมารอเลขบวงสรวงนะครับผม บวงสรวงนี่จะเข้าสามตัวตลอดเลยใช่ไหมครับปู่
ใช่3ตัวตรงเลย
อืม
กี่ปีแล้วครับผมที่ว่าแตกสามตัวตลอดเนี่ยครับปู่
3 ปี
3 ปี
นี่ปี 4
อื
อืม
ผู้เก่าน่ะบ่ค่ะ
ม
แม่น
อืมพี่กายกับเขาอีหลีเด้อันแอดมินเห็นอยู่
ที่แล้วก็เข้า417นะ
เลขปู จ้ะ
โอ้ครับ
วันที่เท่าไหร่ก็ค่ะปูอันบอกบุญ
วันที่
FC ก็ได้ค่ะ
24วันที่24กุมภาพันธ์
24 เดือนกุมภา
2567ขอเชิญสายบุญใครอยากร่วมเป็นผลไม้ถวายปู่ก็ได้
เดือนหน้า
โอ้ได้หมดใช่ไหมครับปู่
ฝากถึงเบิกทรัพย์นาคีโอปอ
วันที่24นะคะใครจะมาร่วมงานก็ได้ใครจะมาร่วมบุญก็ได้ค่ะ
แต่วันที่ 24 ใครจะครอบเสียนเปิดบารมีก็มา
ร่วมเป็นผลไม้ก็ได้
โอ้ ใครจะครอบเศียรเปิดบารมีมาได้นะครับ
วัดโนนธาตุเนาะค่ะ
จากวัดนุ่มท่า
ปูครอบให้เบิดเงินบ่ค่ะผู้ใดมาครอบเขียนหมด
จ้า ปู่วันนั้นปู่เดี๋ยวปู่จะบอกว่าใครจะมีโชคไม่มีโชคใครจะเสี่ยง
โอ
โอ้
โชค
้
ปู่ท่านจะบอกเอง
ปู่ท่านจะบอกเองเลยใช่ไหมครับปู่
บอกว่า ใช่
ค่ะใครจะมีโชคไม่มีโชค
ว่าคนไหนจะถูกสามตัวถูกสองตัวใช่ไหมครับ
นั่นแหละ มันจะมีดวงไม่มีดวง
<laughs>
วันที่เท่านั้นเท่านี้ค่อยซื้อท่านจะบอก
อืม
อืม
อันนี้
ก็มาได้เนาะพี่น้อง
แต่ว่าปีหนึ่ง
มีหนึ่งจะมีครั้งเดียว
ครับ สามตัวตรงๆเลยนะครับผม
จ้ะ
ก็ปีที่แล้วนี่ก็เห็นอยู่นะฮะ
แต่ว่าใกล้ใกล้มืออันบ่ายคู่นี่เลขก็แม่นเด้ปูฝันแม่น
ครับ
อืม
ถ้าเข้าก็เข้าติดๆเลยนะ
ครับ
ค่ะเริ่ม
ถ้าใน
อืม
แม่น
มิตอย่างเงี้ยถ้าในมิตอย่างเงี้ยจะ ติดเลย
กี่งวดติดแล้วครับปู่ที่ถูกๆมาเนี่ยครับปู่
ก็ติดมาหลายงวดแล้วนะ
อืม
งวดที่ผ่านมาที่มันออกอะไร5 เกต
ครับ
5 เกตกับ85หรือ58จะหาซื้อไม่ได้อีก
งวดนี้
ครับ
อืมครับ
งวดนี้535บ่ปูเนี่ยก็353บ่ปู
353
353
353กับ 53
ล่างก็ 53
ล่างก็ 53
อืม
เลขเม็ดเดียว
แต่มันเลขบนล่างมันทำไมมันเลขเหมือนกัน นิมิตเมื่อคืน
สองเทียนบ่ปูซ้ำกัน
แม่น
อืมครับ
สิมา53
มันไม่แน่เหมือนกันได้เลข5335
ตัวเดียว5335นะคะหางเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียวตรง ล่าง5335 บนก็353
ครับ นะครับแนวทางของปู่ประจำงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับผม 2567 นะครับผม 353 นะครับผมตัวกันเป็น 035 นะครับ FC ครับ ให้โชคให้หมานให้เราไม่รวยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ